สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ วันนี้ป้าแต๋วจะมาอ่านการ์ตูนให้ฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าแต๋วว่าจะอ่านสองเรื่องนี้นะคะ เรื่องผีสัปดน กับชู้เมียผีค่ะ เดี๋ยว มาฟังกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแต๋วจะอ่านเรื่องผีสัปดนก่อนนะคะ ผีสัปดนเขียนโดยสุระค่ะ คนสัปดนพอตายเป็นผีก็ยังเป็นผีสัปดน ไอ้แจ่มทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่ามันเป็นจอมสัปดน ชอบถ้ำมองหญิงสาวอาบน้ำหรือหนุ่มสาวที่มีอะไร แล้วชอบเปิดไฟทิ้งไว้โล่งโจ้ง บ้านไหนมีสาวสวยไม่สนว่าลูกเขาเมียใคร มันจะคอยไปเฝ้ารอเหยื่อ อาบน้ำแล้วย่องเข้าไปแอบดูตามรูที่มันเจาะเอาไว้ โอ้แจ่มจริงแม่คุณ พี่มีคนมาแอบดูฉันอาบน้ำ ไอ้แจ่มแน่ๆเลยมาแอบดูเมียข้าเอ็งตาย เมื่อถูกจับได้ไอ้แจ่มก็ใช้ฝีเท้าอันรวดเร็วของมันหนีได้ทุกครั้งไม่ว่าจะโดนไล่ยิง โอ้มันขนมีดมาหมดบ้านเลยเว้ย โดนไล่ควัน ข้าจะสับเองควักลูกตาเอง และโดนปาระเบิดใส่ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอโหดไปมั้ง แต่มันก็รอดโดยไม่เป็นไรแม้แต่เส้นขนบางคนว่ามันมีของดีติดตัว แต่ชีวิตคนเราเอาแน่อะไรไม่ได้พอถึงคราวตายมันก็ตายง่ายๆ เช้าวันหนึ่งมีคนพบไอ้แจ่มหัวทิ่มปลักควายกลายเป็นศพ มันเป็นคนพิลึกเวลาตายก็ยังตายวิสถานอีกด้วย เดากันว่าเมื่อคืนมันคงวิ่งหนีมาสะดุดเท้าตัวเองตกเนินลงมาหัวทิ่มจมปักควายตาย เพราะมันไม่มีญาติพวกชาวบ้านจึงช่วยกันทำแค่นำศพมันไปฝังไว้ในป่าช้าโดยไม่ได้ทำพิธี ฝังไว้เฉยๆแบบนี้เขาว่าผีมันจะเฮี้ยนนะ เออนาอย่าพูดสิเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมา นี่ข้าตายแล้วเป็นผีเหรอเนี่ย เมื่อถูกฝังเป็นศพไม่มีญาติวิญญาณของไอ้แจ่มจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนแต่นิสัยชอบถ้ำมองของมันไม่หายไปไหนโธ่น้องตุ้มน้องอึ๋ม น้องแตงคิดถึงเธอเวลาอาบน้ำจัง เป็นผีแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมแล้วนี่จะไปไหนดี ฮะ นั่นบ้านน้องมดที่ผัวดุยังกับหมา น้องมดที่ผิวขาวเหมือนหยวกทุกครั้งที่อาบน้ำทิดเป้งสามีเธอถือปืนมาคอยนั่งเฝ้าเสมอ ทำให้ไอ้แจ่มไม่เคยได้เข้าใกล้แต่ครั้งนี้พอมันเป็นผีก็สามารถเดินทะลุเข้าไปได้ ไม่มีใครมองเห็นเราแถมเดินผ่านกำแพงได้โอ้ แม่เจ้า รู้งี้เป็นผีตั้งนานแล้ว ไอ้แจ่มดีใจ ดีดาที่ได้ดูหญิงสาวอาบน้ำอย่างเต็มตาโดยไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน ไอ้ห้างเอ้ยนั่งเฝ้าไปเถอะ ข้าดูจนเต็มตาแล้ว รู้สึกเหมือนมีคนมาแอบด่าเราแล้วเดินผ่านไปเฉยๆนะ ว้าวมาทันพอดีเห็นจะจะ แทนที่จะไปที่ชอบที่ชอบวิญญาณไอ้แจ่มเที่ยวตะลอนตะลอนแอบดูสาวบ้านโน้นทีบ้านนี้ทีถึงมันจะเป็นผีไม่มีคนเห็น แต่นานวันเข้าร่องรอยของมันก็เริ่มมีคนพบเห็น ฮะใครน่ะเห็นไวๆแปลกจริงๆ ฉันมั่นใจว่าเห็นเงาคนแวบๆผีหรือคนกันแน่ เริ่มมีคนพบเห็นมากขึ้นแม้จะไม่ชัดเจนแต่ก็พูดกันปากต่อปากจนกลายเป็นข่าวลือไปทั่ว ฉันรู้สึกว่ามีคนแอบดูแต่พอหันไปดูก็ไม่เห็นอะไร หรือว่าเป็นผี ยิ่งคิดก็ยิ่งน่าขนลุก แม้หญิงสาวหลายคนจะประสบกับเหตุการณ์แบบเดียวกันแต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ จนกระทั่ง พี่ขาอย่าจับตรงนั้นสิฉันเสียว ไม่ให้จับตรงนั้นแล้วจะให้พี่จับตรงไหนดี คู่หนุ่มสาว ข้าวใหม่ปลามันกำลังมีอะไรกันในคืนเข้าหอคืนนั้น ผีไอ้แจ่มก็มานั่งดูของดีอยู่บนขื่อแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงไม่พึงประสงค์พร้อมกลิ่น บูด ยี่เหม็นยังกะช้างเน่าตดออกมาได้หมดอารมณ์เลย จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ตดนะ หันใครตดผีตดมั้ง ฮะ อย่ามาโทษมั่วๆผีก็ไม่ได้ตดนะแค่นั่งดูเฉยๆ ผีหลอก ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะ แต่เอ๊ะ ทำไมพวกมันถึงเห็นเราได้นะ เพ่นก่อนดีกว่า ผีจริงๆด้วย แล้วจะทำยังไงดี วันต่อมาเรื่องผีที่กลายเป็นเรื่องจริง แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน สร้างความหวาดผวากันไปทั่ว พวกชาวบ้านจึงหาทางออกด้วยการไปจ้าง คนทรงหมอผีมาทำพิธีขับไล่ ผีที่มาอาละวาดให้ออกไปจากหมู่บ้าน โอมจงไป จงไป ไปให้พ้น บ้าบอไร้สาระสิ้นดี มันท่องคาถา จนเหื่อตกข้าก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย แม้คนทรงหมอผีจะไม่มีน้ำยาทำอะไร ผีไอ้แจ่มจอมลามกได้ แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็ต้องเจอกับเรื่องที่ทำร้ายจิตใจผีๆของมันเป็นที่สุด กิจวัตรของมันก็คือเที่ยวแอบดูหญิงสาวอาบน้ำเพื่อชื่นชมไปกับสรีระที่แต่งตึงของพวกเธอ แต่หนนี้มันไม่ใช่ เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแบบนี้จะมีใครสนใจแอบดูมั่งนะ ช่างน่าสยดสยองเสียจริง แค่เหนียงยานนมยาน ถึงสะดือเห็นแล้ว เซ็กเสื่อมเลยตู ที่ที่เคยมีหญิงสาวอาบน้ำกลับกลายเป็นยายแก่แทน น้องสาวหุ่นดีหายไปไหน นี่มันยายแก่ ที่นี่ก็ยายแก่เหนียงยาน เวะ โอ้ย อะไรกัน ผู้หญิงสาวๆหายไปไหนกันหมด มันตะเวนไปทุกบ้านที่เคยมีหญิงสาว แต่กลับพบว่าเป็นแม่หรือยายมาอาบน้ำแทน สงสัยจะหนีกันไปหมด จบสิ้นแล้วเรา กลับป่าช้าไปนอนเฝ้าหลุมศพของเราดีกว่า ผีไอ้แจ่มล่าถอยกลับไปลงหลุมอย่างห่อเหี่ยว โดยไม่รู้ว่าความจริงนั้นเกิดอะไรขึ้น บ้านเรามันเลยเงียบเหงาลงไปตั้งเยอะ ก็รัฐประกาศให้ค่าแรง300 บาท คนหนุ่มสาวบ้านเราจึงแห่ไปทำงานในเมืองกันหมด เพราะสาเหตุนี้เองหมู่บ้านจึงเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ ไม่มีของดีให้ผีไอ้แจ่มได้ดูอีกต่อไปแล้ว จบแล้วนะคะ เรื่องผีสัปดน นี่แหละนะ เขาว่าคนเรา เกิดเป็นคนก็สัปดนตายไปก็ยังสัปดน ปรับปรุงตัวกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชายทั้งหลายจะได้ไม่กลายเป็นผีสัปดนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าแต๋วอ่านต่อเล่ม2นะคะ ต่อด้วยเรื่องชู้เมียผี ชู้เมียผีเป็นฝีมือของชาติบางนานะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนอีกคนหนึ่งของพันดีสาเดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยค่ะ สงสารไอ้พันมัน ทำงานสายตัวแทบขาด อาบเหงื่อต่างน้ำ เงินค่าแรงทุกบาททุกสตางค์ประเคนให้อีรุ่งหมด ไปทำงานก็ห่อข้าวไปกิน เนื้อเค็มปลาทูย่าง มันก็กินได้ทุกมื้อ แต่อีรุ่งมันจะนึกสงสารเอ็นใจผัวสักนิดก็ไม่มี พอผัวออกจากบ้านไปทำงาน มันก็แรดไปโน่นไปนี่ บางวันก็เห็นมานั่งกินเหล้ากับไอ้จ่ายงละลิกละลียังกับผัวกับเมียกัน เห็นแล้วมันบาดตาบาดใจแทนไอ้พันแต่จริงๆ เคราะห์ดีที่อีรุ่งไม่ได้เป็นเมียข้า ไม่งั้นนะข้าเอาที่โครงเหน็บข้างฝาซะละ ถุยผู้หญิงอะไร ช่างไม่รักนวลระหวนตัวเสียเลย พูดแล้วก็อยากสมน้ำหน้าไอ้พัน หลับหูหลับตาคว้ามาได้ ข้าก็สงสารมันเหมือนกัน แต่ไอ้พันมันก็รู้อยู่เต็มอกแล้วว่า อีรุ่งเป็นคนยังไง ความรักนะเฮ้ย มันทำให้คนตาบอดหูหนวกได้ง่ายๆ ก่อนที่มันจะตกล่องป่องชิ้นกับอีรุ่งข้าก็เตือนมันแล้ว มันกลับตอกหน้าข้าว่า อิจฉามันละสิ ก็ต้องถือซะว่าเป็นกรรมของมันเสือกทะลึ่ง มีเมียสวย อายุห่างกันตั้งรอบนี่หว่า เอ็งคิดยังไงวะไอ้สม คิดอะไรวะ อีรุ่งกับจ่ายงนะสิ เอ็งเคยเห็นกับตา เอ็งต้องคิดลึกกว่าข้า จับไม่ได้คาหนังคาเขา พูดไปก็เป็นบาป ดีไม่ดีรู้ถึงหูอีรุ่ง หรือจ่ายงเข้า มันจะกลายเป็นว่าข้าแกว่งปากหาตีน เอาเป็นว่าพฤติการของอีรุ่ง มันไม่ชอบมาพากลเท่านั้น ไอ้พันมันก็ทำแต่งานหนักซะด้วย เวลาหลับนอนกับเมีย มันจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหน ให้ความสุขเมียมันได้ มันก็น่าคิด มันน่าคิดทีเดียว ยังไงเองจับตาดูไว้บ้าง อย่าให้หาไหม้ก่อนถั่วสุก เป็นความจริงทุกอย่างที่เจ้าสมกับเจ้าสุขคุยกัน ไอ้พันรักนางรุ่งราวกับแก้วตา เอาอกเอาใจและตามใจสารพัดอย่าง ต้องถือว่าเป็นวาสนาของไอ้พันที่ได้เมียสวย จนเพื่อนฝูงพากันอิจฉา แต่ตอนนี้กลับเวทนาสงสาร เพราะมีแนวโน้มเมียจะสวมเขาให้ อันที่จริงไอ้พันก็รู้อยู่เต็มอกว่านางรุ่งอยู่ไม่ติดบ้าน มันเคยขอร้อง แต่นางรุ่งอ้างว่าอยู่บ้านคนเดียวมันเหงา จึงโฉบไปหาเพื่อนคนโน้นคนนี้บ้าง ไอ้พันก็เชื่อเมียไม่เคยสักครั้งเดียวที่จะตามจับผิดตั้งหน้าตั้งตาหาเงินชนิดหนักเอาเบาสู้ จ่ายงที่เจ้าสมกล่าวถึงเป็นนายทหารรูปหล่อ มีเมียแล้วนิสัยเจ้าชู้ เกิดสบอารมณ์ผู้หญิงคนใด แม้รู้ว่ามีเจ้าของแล้ว ก็ตื้อเอาจนได้ พอเบื่อก็เหินห่าง เพื่อนฝูงที่หวังดีเกิดความเวทนาสงสารไอ้พันมัน อย่างเจ้าสมก็สู้อุตส่าห์สละเวลาติดตามพฤติการของจ่ายงและนางรุ่ง จนจับได้ว่าทั้งสองไปแอบเริงรักกัน เมื่อรู้แน่แก่ใจเช่นนั้นแล้วจำเป็นต้องบอกให้เพื่อนรู้ ไอ้พันไม่ปริปากซักถามเจ้าสมเลย เมื่อเมียเอ็งไม่รักดี ก็ปล่อยไปตามทางของมันเถิดวะ สวยแต่รูปจูบไม่หอม เลี้ยงให้เป็นขี้ปากชาวบ้านทำไม หากินก็ไม่เจริญ เชื่อข้าเถอะวะ ผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทราหรอกว่าเพื่อน รุ่ง พี่มีข่าวไม่ดีมาบอกรุ่ง ข่าวไม่ดีอะไรกันจ่า ผัวรุ่งมาพูดกับพี่ พี่พันนะหรือ อ้าว แล้วผัวคนไหนล่ะ ก็เจ้าพันมันมาขอร้องให้พี่เลิกยุ่งกับรุ่ง ตายจริง พี่พันรู้ได้ยังไง แล้วจ่าว่าไงล่ะ พี่ก็เออเออออไปอย่างนั้น เลิกให้โง่เหรอ เนื้อนิ่มๆ อกนุ่มๆ อย่างนี้ ผูกคอตายซะยังดีกว่าให้พี่เลิกกับรุ่ง ฉันว่าเราเลิกยุ่งกันชั่วคราวเถอะจ่า ลงพี่พันเขารู้แล้ว จะโกหกยังไงเขาก็ไม่เชื่อหรอก เมื่อเจ้าพันรู้แล้วก็หาเรื่องเลิกกับมันเสียเลยเป็นไง ฉันทำไม่ได้หรอก ทำไม สงสารเขา คิดจะเลิกกับพี่หรือเปล่า ขอสงบศึกชั่วคราวนะจ่า ให้พี่พันเขาคลายใจเชื่อว่าเราไม่ได้ยุ่งกัน แล้วค่อยยุ่งกันใหม่ เอาอย่างนั้นก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน เพราะเจ้าพันขู่พี่ว่าถ้ายังขืนยุ่งกับรุ่งต่อไป มันจะฟ้องเจ้านายพี่ ตกลงเราจะเลิกยุ่งกันชั่วคราว ไม่ผิดกับเสือสั่งถ้ำ จ่ายงบรรเลงเพลงรักหวานเจี๊ยบจนนางรุ่งแทบสำลัก หล่อนตอบสนองอารมณ์ ชนิดขิงก็ราข่าก็แรง เกิดอัศจรรย์ครั้นครืน แผ่นดินไหว พายุโหมกระหน่ำ ไม่ช้าฝนก็เทลงมาห่าใหญ่3 วันต่อมาไอ้พันก็ชะตาขาด ถูกรถขยี้ตายคาถนน ความตายอย่างน่าอเนจอนาถของไอ้พันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดถึง เป็นการจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีใครได้ดูใจและไม่ได้สั่งเสียใคร ในระหว่างที่ตั้งศพสวดอภิธรรม เป็นวันที่3 จ่ายงก็ประสบเหตุการณ์สยดสยองในชีวิต คืนนั้น ไม่ดึกนักจ่ายงนั่งอยู่ในห้องตามลำพังก็ต้องสะดุ้งหน้าตื่นทำจมูกฟุดฟิตเนื่องจากได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง ลุกขึ้นมาสำรวจโดยคิดเอาเองว่าเป็นกลิ่นหนูตายที่แมวคาบมาทิ้งไว้จนเน่าเหม็นขณะที่ก้มๆเงยๆอยู่นั้นก็ต้องสะดุ้งอีกครั้งเมื่อได้ยิน เสียงคำรามเหมือนสัตว์ป่าที่ดุร้ายไอ้สัตว์ ไอ้จ่ายง ไอ้สัตว์นรก จ่ายงหันขวับไปมองสะดุ้งสุดตัวเฮ้ยเหวอไอ้พัน ผีตายโหงไอ้พันตาถลนออกมานอกเบ้าเลือดท่วมหน้าและลำตัวมือถือยีเตอร์เจาะหิน ไอ้จ่าบัดซบมึงเป็นชู้กับเมียกูยังไม่สาแก่ใจมึงยังวางแผนฆ่ากูให้ลูกน้องระยำของมึงขับรถขยี้กู เพื่อมึงจะได้กกกอดเมียกูโดยไม่มีก้างขวางคอแต่ไอ้คนใจสกปรกโสโครกอย่างมึงหมดสิทธิ์ที่จะอยู่เป็นผู้เป็นคนอีกต่อไปแล้วบาปกรรมที่มึงก่อไว้กับกูตอบสนองมึงเดี๋ยวนี้แล้วไอ้จ่า อย่า อย่าทำข้าไอ้พันอย่า จ่ายงร้องลั่นบ้านโบกมือว่อนผีตายโหงไอ้พันเดินทื่อเข้าหา เงื้ออีเตอร์สุดแขนปักหน้าอกของจ่ายงเต็มที่ เสียงร้องไม่ผิดกับควายถูกเชือดของจ่ายง ทำให้นางกรผู้เป็นเมียตกใจตื่นวิ่งออกมาจากห้องนอน พอเห็นสภาพของผัวรักก็กรี๊ดสุดเสียง แล้วเข่าอ่อนเป็นลมอยู่ตรงนั้นเอง จบแล้วนะคะชู้เมียผี วันนี้ป้าแต๋วก็อ่านให้ฟัง2เรื่องนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแต๋วด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวป้าแต๋วจะมาอ่านให้ฟังใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ